สนับสนุนโดย True Gigatech Tech Pro บริการจาก True Gigatech Fiber
มาร์กี้ป๊อกตัดต่อภาพสุดเนียนร่วมยินดีหมากคิม
เบนซ์ พรชิตาใส่ชุดว่ายน้ำแต่น้องปริมโกรธสุดๆ
แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะซึ่ง
มดนันทิยารับเป็นสายหมู่รวมรำถวายพ่อปู่อือลือนาคราช
เห็นถึงความใส่ใจรายละเอียดตรงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Good Morning Inside นะคะ วันนี้อยู่กับนิวแล้วก็น้องเคเบิลนั่นเองค่ะ
ครับผมสวัสดีพี่นิวด้วยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมมาอัปเดตข่าวบันเทิงยามเช้ากันครับมาเริ่มต้นกันเลยไหมพี่นิว
ได้เลยนะคะสำหรับข่าวแรกนี้นะคะ เป็นข่าวที่เมื่อวานหลายคนก็แบบว่าร่วมยินดีกันหนักมาก นิวเป็นหนึ่งในนั้น เพราะว่านิวเชียร์คู่นี้มาตลอดสำหรับ
ครับ
คู่ของหมากแล้วก็คิมนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยหนึ่งในนั้นที่จริงๆตัวเขาไม่ได้ไปที่สถานที่จริง แต่ในรูปเนี่ยเนียนมากเหมือนไปอยู่ในสถานที่จริงๆ คือคุณมาร์กี้และคุณป๊อกนั่นเองนะคะ เป็นการตัดต่อภาพเพื่อร่วมยินดีค่ะ แฟนคลับร่วมยินดีกันอย่างล้นหลามเลยนะคะ หลังจากได้เห็นภาพโมเมนต์ดีๆ อย่างหมาก ปริญเซอร์ไพรส์ขอคิมเบอร์ลี่แต่งงานท่ามกลางบรรยากาศวิวภูเขาอากาศเย็นสบายณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก็มีเพื่อนสนิทอย่างคู่รักซุปตาร์ณเดชน์ญาญ่าร่วมยินดีในโมเมนต์ดังกล่าวด้วย ซึ่งจากภาพถ่ายทั้งหมดนั้นก็มีการแท็กมาถึงคุณมาร์กี้และคุณป๊อกคู่สามีภรรยาที่เป็นเพื่อนรักของก๊วนนี้อีกด้วย ถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ได้ไปอยู่ในโมเมนต์สำคัญของเพื่อนรักทั้งสองคนอย่างหมากคิม กับช่วงเวลาดีๆเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน แต่ว่างานนี้เห็นความพยายามหนักมากเลยนะคะของคุณมาร์กี้ที่มีการตัดต่อภาพของตัวเองเข้าไปอยู่ในเฟรมภาพแห่งความรักเป็นหนึ่งในความทรงจำ โดยคุณมาร์กี้ได้เขียนแสดงความยินดีเอาไว้นะคะ บอกว่า We couldn't make it last minute but we were there in spirit happy for you both นะจ๊ะ แล้วก็แท็กไปที่คุณหมากและคุณคิมนะคะ ส่วนด้านคุณป๊อกเองได้เขียนอวยพรเอาไว้เช่นกันนะคะว่า Finally the wait is over congratulations to you both once again นะครับ So sorry that we couldn't make it at the very last minute but you know we were there in spirit really happy for you both ค่ะ หลายคนเห็นแล้วต่างก็ปรบมือให้เลยเพราะว่าเป็นภาพที่เนียนจริงๆนะ ถ้าไม่สังเกตดีๆนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นการตัดต่อแล้วค่ะ ถ้าไม่ติดว่าพี่ป๊อกดูหัวโตไปนิดนึงนะคือเนียนแบบเนียนเลยอะ
เนียนนะ
ใช่
เนียนจริงนะเมื่อวานเนี่ยตอนประมาณสัก
เนียนมาก
บ่ายสองครึ่ง ที่เขาโพสต์ใน
ค่ะ
Instagram โอ้โหไทม์ไลน์ต่างๆแตกหมดเลยทุกคนแชร์กันหมดเลยอ่ะ
ใช่นี่ก็แชร์เหมือนกันแล้วคือแบบว่าแหวนก็สวยแล้วคือนิวรู้สึกว่ามันเป็นการขอแต่งงานที่ดูเรียบง่ายแล้วก็ดูอบอุ่นเพราะว่าทั้งคู่อ่ะเขาดูรักกันมาแบบ อย่างต่อเนื่องแล้วรักกันมาดีจริงๆนะคะก็เลยแบบว่ายินดีด้วยนะคะสำหรับคู่นี้
ครับ ครับผมไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องครับพี่นิวปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงเวลาจะลงรูปชุดว่ายน้ำที่เซ็กซี่เนี่ยต้องขออนุญาตแฟนเนาะถูกไหม
ค่ะ บางทีถ้าไม่ขอก็มีปัญหากับทั้งบ้านเลยนะจริงๆ
นะฮะ
บ้านอ่ะ
จริงฮะแต่ว่าล่าสุดครับพี่เบนซ์ พรชิตาไม่ต้องขอพี่มิกแล้วแต่ต้องขอน้องปริมแทนครับคุณผู้ชม ยกครอบครัวไปเที่ยวทะเลกระบี่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับสำหรับพี่เบนซ์ พรชิตาและก็สามีอย่างพี่มิกบรมวุฒินะครับรวมถึงลูกๆทั้ง3คนไม่ว่าจะเป็นน้องปริมน้องปรางแล้วก็น้องเปรมครับมีภาพครอบครัวสุดอบอุ่นปิดทริปกันไปแล้วแต่คุณแม่ลูกสามอย่างพี่เบนซ์ พรชิตาเนี่ยเพิ่งจะได้โพสต์รูปนะครับกับภาพที่พี่เบนซ์ใส่ชุดว่ายน้ำโพสท่าเซ็กซี่บนเรือนะครับก็แอบเซ็กซี่น้อยๆแล้วก็มีหุ่นที่แบบว่าค่อนข้างจะสวยนะฮะแล้วก็มีคนทักซึ่งสามีเนี่ยเป็นคนถ่ายรูปนี้ให้ครับแต่น้องปริมลูกสาวคนโตเนี่ยโกรธสุดๆบอกว่าคุณแม่โป๊เกินไปไหมและจะลงรูปแต่ละครั้งเนี่ยก็เลยต้องขออนุญาตลูกสาวก่อนนะครับ พี่แบงก์ก็เล่าให้ฟังว่าตอนพ่อมิกถ่ายรูปนี้เนี่ยปริมเนี่ยโกรธมากบอกว่าคุณแม่มันโป๊เกินไปจะลงรูปต้องบอกปริมก่อนนะขอเช็คด้วยว่าโอเคไหมซึ่งกว่าจะได้ลงรูปครับก็กลับมา2อาทิตย์แล้วเพิ่งจะได้ลงซึ่งตอนที่ยังไม่แต่งงานเนี่ยคุณยายก็เป็นแบบนี้ตอนมีลูกก็เหมือนมียายเพิ่มขึ้นมาอีกคนนะฮะแล้วก็แฮชแท็กฉันมีแม่2คนนะก็คุณแม่สวยเซ็กซี่ขนาดนี้ลูกสาวจะไม่ห่วงได้ยังไงฮะรวมถึงนะฮะมีคนคอมเมนต์เข้ามาในรูปนี้เยอะมากเลยเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์กันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแม่เซ็กซี่มาก สวยมากแม่แม่กลับมาแล้วแล้วก็มีเป๊ะปังขนาดนี้น้องปริมต้องห่วงแทนคุณยายและคุณพ่อแล้วรวมถึงมีคุณแม่คือแซ่บเหมือนเดิมสวยมากค่ะแล้วก็มีความห่วงแม่นะฮะ นะพอมีลูกแล้วเนี่ยยิ่ง
ค่ะ
นะต้องมีลูกที่ห่วงด้วยนะ
เอาจริงเหมือนมีแม่สองคนแต่ไม่แน่นะใส่คุณพ่อ
ครับผม
train มาหรือเปล่า
อาจจะพี่มิกอาจจะเทรนมาก็ได้
<chuckles> ค่ะมากันที่ความน่ารักของบ้านนี้กันบ้างนะคะ คุณริต้าและคุณกรณ์นั่นเองที่เราทราบกันนะว่ามีลูกน้อยอย่างน้องกวินนะคะ คือตอนนี้โตขึ้นทุกวันแล้วก็หล่อขึ้นทุกวันออร่าความปังเนี่ยโอ้โหราศีจับทีเดียวค่ะ ทายาทหมื่นล้านหนุ่มน้อยอย่างน้องกวินในวัย1ขวบ ลูกชายของคุณศรีริต้าและคุณกรณ์เจนเซ่นนะคะ ต้องบอกว่ายิ่งโตเนี่ยออร่าความหล่อคือยิ่งชัด เพราะไม่ว่าคุณแม่ริต้าจะแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรให้อยู่ในลุคไหนๆก็เอาอยู่ไปหมดแหละค่ะ ล่าสุดคุณแม่ริต้าเองก็แจกความสดใสของลูกชายอย่างน้องกวิน มาในลุคของหนุ่มสุดเท่เสื้อยืดกุชชี่จ้ะ แล้วก็ใส่เอี้ยมขาสั้นสวมหมวกแฟลตแคป นั่งโพสท่าเบาๆให้คุณแม่แชะภาพ บอกเลยนะคะว่าธรรมดาเนี่ยก็น่ารักอยู่แล้วแหละ แต่ว่าช็อตเหล่านี้หนุ่มน้อยพกแก้มแดงๆมาฝากเพิ่มอีก ด้านแม่ริต้าก็ได้เขียนแคปชั่นนะคะ ของที่มาของแก้มแดงๆเอาไว้ บอกว่าถ้าผมร้อนเนี่ยแก้มผมก็จะแดงๆหน่อยนะครับ โอ้โห น่ารักไม่ไหวใจละลายแล้วนะคะสำหรับน้องกวินตกหัวใจของพี่ๆแฟนคลับไปหลายคันรถเลย เอาจริงป้าบ้านเนี้ย
น่ารัก
เหมือนเป็นครอบครัวแบบเจ้าหญิงเจ้าชายเลยอย่างเงี้ย
จริง
จริงๆนะทุกอิริยาบถของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือดูไม่ใช่เป็นคนปกติทั่วไปมากๆอ่ะ
ตั้ง ใช่ตั้งแต่รูปก่อนแต่งงานรูปพรีเวดดิ้งรูปแต่งงานงานแต่งงานู
อุ้มล ก
นะ
อะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างจริงๆ ครับผม
ค่ะ ตามกันต่อไปสำหรับความน่ารักเนาะค่ะ
ไปต่อกันที่อีกหนึ่ง อะไรนะฮะ
หืม <laughs> แต่ว่าไปติดตามความน่ารักของบ้านนี้กันได
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ ค้รับผม
ค่ะ
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องครับเชื่อว่าพี่นิวตัวผมและคุณผู้ชมเนี่ยมีหลายคนที่เป็นสายมูเหมือนกันนะ
อืม
เรื่องนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องที่ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องได้ด้วยกลไม่ได้ด้วยกลต้องได้ด้วยมนต์เหมือนกันล่าสุดครับคนในวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนที่ออกมายอมรับว่าเป็นสายมูก็คือมด
ค่ะ
นันทิยานั่นเองครับ
ตกแต่ง
เรียกได้ว่าสายมูกำลังเป็นคำฮิตสำหรับคนไทยนะครับกับเรื่องราวของความเชื่อในการเสริมมงคลชีวิตครับ
ค่ะนะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะซึ่ง เห็นถึงความใส่ใจรายละเอียดตรงนี้ค่ะ
เช่นเดียวกับสาวมดนันทิยาครับเจ้าของตำแหน่งรองอันดับ2
แล้วก็รู้สึก
Miss Universe Thailand 2021 ครับเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมายอมรับว่าตนเองเนี่ยเป็นสายมูครับเชื่อในเรื่องของการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าเคยมีโอกาสขอพรในสิ่งที่ตนเองเคารพนับถือและเป็นจริงเหมือนกับครั้งนี้เลยครับก็เลยอยากจะเสริมมงคลชีวิตให้กับตัวเองในเรื่องของหน้าที่การงานจึงถือโอกาสร่วมรำถวายพ่อปู่อือลือนาคราชพร้อมทีมงานหนังพี่นาค3ในครั้งนี้ด้วยครับ
ใช่ค่ะไปรำถวายปู่อือลือนะคะที่จังหวัดบึงกาฬค่ะก็เป็นเนื่องในโอกาส บวงสรวงเปิดละครเปิดหนังนะคะเรื่องพี่นาคสามค่ะแล้วก็พี่เอ็มก็ชวนไปรำถวายพระพรแล้วก็รำถวายพรปู่อือลือค่ะแล้วก็จะได้ขอพรปู่ด้วยเป็นสิริมงคลในการใช้ชีวิตด้วยยังไม่เคยรำค่ะก็พี่เอื้อสอนค่ะ เรียน3วันค่ะแต่ว่าก็ตั้งใจมากเพราะว่าซ้อมตลอดเลยค่ะวนวนวนซ้อมอยู่อย่างนั้นหลายชั่วโมงมากเพราะว่าอยากจะให้มันออกมาดีที่สุดใช่ค่ะ
การไปรำครั้งนี้เห็นว่ามีการขอพรบอกได้ไหมคะเราขอพรอะไร
อุ๊ย <laughs> ก็ บอกเป็นบางส่วนแล้วกันนะคะก็คือจะมีเรื่องของงานในนั้นด้วยค่ะเพราะว่า แม่ๆที่นั่นนะคะก็มีการผูกแขนให้หนูนะแม่ค่ะผูกแขนให้หนูเนาะเอ็นดูอีหลาแล้วก็บอกว่าอีหลาเอ้ยขอพรนั่นเรื่องงานเด้อสิลุงสิโลดจังซี่แม่ค่ะหนูก็เลยขอพรเรื่องงานไปค่ะใช่จะเป็นเรื่องหลักๆใช่ค่ะก็พอหลังจากขอพรก็มีงานติดต่อมาเลยค่ะใช่มีมาเรื่อยๆก็มูค่ะวันนั้นก็แบบ หลังจากวันที่รำเสร็จใช่ไหมคะมดก็ไป ถ้ำนาคาถ้ำนาคีแต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นไปแต่ว่าตั้งใจไปขอพรปู่ค่ะแล้วก็มูเยอะมากมูครบทุกที่ทุกวัดจริงๆค่ะไปวัดประจำวันเกิดตัวเองด้วยปางป่าเลไลอย่างเงี้ยค่ะใช่ครั้งหนึ่งมดเคยมูที่เจ้าพ่อเขาใหญ่อะนะคะแล้วก็ขอเรื่องงานก็คือได้ทันทีเลยค่ะก็เลยทำให้เชื่อเรื่องนี้มากนะคะแล้วก็ยังคงทำอยู่แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการทำบุญเสริมดวงเราด้วยให้ดวงเราแบบดีขึ้นปังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำบุญอยู่เรื่อยๆด้วยค่ะ คือตอนที่มดทำงานในวงการนี้นะคะมีรุ่นพี่คนนึงค่ะให้ ครุฑมาค่ะเป็นของมงคลติดตัวไว้แล้วก็จะมีคาถาให้ท่องอยู่เรื่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เสริมเรื่องความสิริมงคลให้กับตัวเองแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็เรื่องการงานให้ดีค่ะรุ่งโรจน์ใช่ค่ะ
ว่าไม่ได้นะผมไปสองรอบแล้วนะถ้ำนาคากับ
จริงเหรอ
ศาลพ่อปู่เรือ
แล้วเป็นไงคะได้ขออะไรบ้างไหม
ใช่ผมไปสองรอบแล้ว ก็ขอเรื่องงานแล้วก็เรื่องของธุรกิจครับผมรอบแรกไปแล้วได้ก็เลยกลับไปอีกรอบหนึ่ง
อืม ก็เลยไปซ้ำ
ใช่ <laughs>
รอบหน้าเดี๋ยวจะขออนุญาตฝากขอพรไว้ด้วยนะคะ
ได้ครับไปด้วยกันดิคราวหน้า
เอ้ยเราจะมาชวนกันอย่างนี้จะดีเหรอ
<laughs>
มาเลยที่ข่าวต่อไปนะคะสำหรับเหล่าศิลปินกลุ่มนะคะคอคนเพื่อชีวิตค่ะวันนี้นะคะเป็นวัน Earth Day นะคะวันคุ้มครองโลกนั่นเองเขาก็เลยมีการทำเพลงพิเศษออกมาค่ะ สำหรับบทเพลงพิเศษโลกสวยด้วยมือเราที่จะถึงในวันที่ 22 คือวันนี้แหละนะคะวันคุ้มครองโลก Earth Day ค่ะซึ่งแกรมมี่เองค่ะก็ได้ทำ เพลงออกมานะคะเป็นการนำเสนอเอากลุ่มนักร้องเพื่อชีวิต 6 ศิลปินได้แก่แช่มแช่มรำแสนนาการัชนกศรีโลพันธ์เออร์เลอร์ 99 ไม้เมืองเสถียรทำมือมาสร้างสรรค์จัดทำเพลงพิเศษเนื่องในวันคุ้มครองโลกค่ะ ซึ่งก็เป็นเพลงรักโลกที่ร่วมกันร้องโดยศิลปินกลุ่มคอคนเพื่อชีวิตเพลงสร้างสรรค์มองโลกในแง่บวกค่ะเน้นให้เห็นในเรื่องของการร้องเพลงของศิลปินแต่ละคนได้อย่างชัดเจนในท่อนภาษาบ้านเกิดของตัวเองทั้ง4ภาคเหนือกลางใต้อีสานโดยมีสัญลักษณ์คอคน รักโลกเป็นตัวเชื่อมนะคะตามเนื้อร้องที่บอกว่าโลกสวยด้วยมือเรา ให้โลกสวยให้โลกเราสวยพวกเรามาช่วยกันรับรู้ด้วยกันแล้วทำให้โลกนี้สดใสอยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไรเป็นไปได้ด้วยมือของเราชมมิวสิกวิดีโอรักโลกเพลงโลกสวยด้วยมือเราสนุกสนุกแล้วก็ม่วนทุกทิศนะคะร่วมศิลปินคอคนเพื่อชีวิตได้พร้อมกันวันที่ 2 เมษายนนี้เวลาเที่ยงตรงที่ YouTube Grammy Gold Official แล้วก็ทุกช่องทางค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ